คือโดยหลักการแล้วเนี่ยนะมันจะซ้ำแหละเหมือนกับที่ดิฉันบอกว่า คุณจะมีกี่วิธีที่จะเรียนที่จะสอนการขับรถเนี่ยให้กับนักเรียนของคุณที่ถ้าคุณต้องการสอนขับรถนะคะ นักเรียนเนี่ย100 คนคุณก็จะต้องสอนเหมือนกันเพราะว่าเป้าหมายของคุณคุณต้องให้เขาขับรถหนึ่งคุณต้องบอกว่ามือจับพวงมาลัยอีกมือนึงเนี่ยนะเปลี่ยนไอ้เกียร์กระปุกตาเลยคุณต้องพูดซ้ำพูดซากแหละ พูดซ้ำพูดซากอันนี้ก็เช่นกันดิฉันจะกำลังสอนคุณให้กินยาแก้ทุกข์พาตัวใจกลับบ้านไปนิพพานฉะนั้น มันจะมีหัวข้อไม่กี่อันคือขันธ์ห้านะคะขันธ์ห้าสติปัฏฐานสี่แล้วก็เนี่ยที่ดิฉันพูดตรงนี้ซ้ำมันจำเป็นต้องซ้ำเพราะว่านี่เป็นเรื่อง skill เป็นเรื่องทักษะที่จะพาคุณเนี่ยออกจากคุกชีวิตสอนวิธีการเดินเดินยังไงมันไม่มีกี่วิธีที่สอนแต่สิ่งที่แตกต่างออกมาในแต่ละปี คือตัวอย่าง นะคะตัวอย่างที่ยกเนี่ยตัวอย่างเก่าๆที่เคยยกเนี่ยตอนนี้ดิฉันก็ลืมไปละก็มามีตัวอย่างใหม่ๆแล้วก็วิธีการอธิบายเนี่ยจากปีนั้นนะที่ใส่ชุดพวกนี้เนี่ยมาถึงปีนี้เนี่ย มันเปลี่ยนไปเยอะนะ เปลี่ยนไปเยอะเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันน่ะใช่ไหมทีมงานนี่เห็นใช่ไหมคะเห็นความเปลี่ยนแปลงดิฉันจะพยายามเนี่ยใช้เจอรี่ตัวสังขารของดิฉันนะคะคิดเรื่องใหม่ๆว่าจะอธิบายอะไรยังไงอย่างปีนี้เนี่ยเรื่องใหม่เข้ามาด้วยความช่วยเหลือเนี่ยของน้องซูนดิฉันก็มีภาพของเจอรี่ตัวสังขารใช่ไหมออกมาที่จะช่วยคุณเข้าใจว่าเนี่ยสัญญาสังขารทำงานด้วยกันยังไงเนี่ยแล้วพยายามสิ่งที่ต้องทำมากขึ้นเนี่ยก็คือว่าเอานามธรรมตรงนี้เนี่ยมาตีออกมาเป็นภาพก็ใช่ไหมโดยการช่วยเหลือเนี่ยของน้องซูนเนี่ยที่จะมาทำอย่างไรยังมีภาพอีกเยอะเลยที่ดิฉันเนี่ยยังถ่ายทอดออกมาไม่ได้ เพราะตรงนี้จะต้องเคลียร์ก่อนแต่ตอนนี้เนี่ยเรียกว่าจากตอนเริ่มต้นเนี่ยที่สอนมาถึงตอนนี้ภาพของดิฉันเนี่ยมีมากขึ้นเยอะเลย นะคะแล้วถ้ามีภาพเนี่ยมากขึ้นอย่างนี้เนี่ยมันช่วยให้การเข้าใจของคุณน่ะชัดเจนมากขึ้น ชัดเจนมากขึ้นตรงนี้คือส่วนของรายละเอียดที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะครูบาอาจารย์พูดเช่นนี้บอกว่าการเป็นครูบาอาจารย์ทางธรรมเนี่ยยิ่งอายุทางร่างกายนะคะมากขึ้นยิ่งชราลงเท่าไหร่ ความลึกซึ้งจะมีมากขึ้นตามไปด้วย นะคะอย่างตอนนี้เนี่ยดิฉันจำเนี่ย5 ปีก่อน6 ปีก่อนนะไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยมันจะรู้อะไรมากขึ้นแต่ทุกวันเนี่ยมันก็จะมีอะไรเนี่ยเข้ามาใหม่ๆเข้ามาใหม่ๆเรื่อยนะคะฉะนั้นตัวอย่างคำถามของคนที่เข้ามาแล้วก็ตอบไปอะไรพวกนี้คือรายละเอียดที่คุณเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปดูความแตกต่างได้นะคะ นะคะเพราะว่าคนที่ไม่เข้าใจเนี่ยเพื่อน ของดิฉันเองอ่ะทำไมจะพูดบอกว่าทำไมจะสอนเหมือนเดิมเนี่ยทุกครั้งไปเลย นี่คือพูดอย่างคนไม่เข้าใจ เข้าใจไหมทำไมสอนเนี่ยเอาแต่หัวข้อเดิมๆนี่เรียกว่าไม่เข้าใจเลยใช่ไหมอย่างที่ฉันบอกนะถ้าคุณจะสอนให้คนเนี่ยทอดไข่เจียวเนี่ยคุณจะสอนคน100 คนเนี่ยทอดไข่เจียวคุณต้องพูดซ้ำไหม พูดซ้ำนะนี่เราจะกำลังจะไปนิพพานมันต้องพูดซ้ำทั้งนั้นแหละแต่รายละเอียดนะคะ มันจะพัฒนาไปเรื่อยๆฉะนั้นจึงสำคัญเหมือนกันนะที่เก็บนะคะเก็บภาพเก็บวิดีโอพวกนี้แล้วพอดิฉันเนี่ยตายไปแล้วนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็จะเรียกว่ากว้างมากขึ้น แล้วจะยิ่งชราลงเท่าไหร่ดิฉันไม่รู้ว่าอีก10 ปีจากนี้ไปดิฉันจะรู้อะไรมากขึ้น ดิฉันไม่รู้รู้แต่ว่าเนี่ยอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะแต่สิ่งที่ดิฉันรู้ก็คือหลักการเนี่ยใหญ่ๆใหญ่ๆโอเคนะคะ